ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ พบกับผมยูโซคิดและตอนนี้เราก็อยู่ใน tabs อีกเช่นเคยนะครับผม ผมคิดว่าก่อนที่เราจะไปทำอะไรอย่างอื่นใน tabs นะครับผมผมว่าเรามารีบ <laughs> รีบเคลียร์แคมเปญให้มันหมดหมดกันดีกว่า เราเหลือตั้งเยอะเลยเนี่ย เราเล่นมาหลาย part แล้วแต่เราเพิ่งถึงแค่ แค่เรเนซองเองเนี่ย โอ้โหเหลือตั้ง <sighs> อีกตั้งเจ็ดด่านเจ็ดด่านใหญ่นะครับผม ซึ่งเรเนซองเราก็ยังเล่นไม่จบเลยมา วันนี้เอาให้เรเนซองเราจบกันเลยดีกว่า เราก็ไปลุยกันเลยนะครับผมเอ่อโอเค เรามีม้าอยู่หนึ่งตัวแล้วทำไมม้ามันหันหน้ามาทางนี้วะเนี่ยฮะเพื่อนนายมองอะไรอ่ะ โอเคงั้นฝั่งมันมีตัวเคียวสองตัว ซึ่งเป็นตัวที่ค่อนข้างเก่ง เอ้ย มันกดผิดอีกแหละ แล้วก็มีพวกชาวนาตัวน้อยๆนะครับเป็นจับกัง เรามีห้าร้อยเองเหรอผมว่าเราใช้นักแม่นปืนได้นะ นักแม่นปืนสองคนอะไรเงี้ย แล้วเราก็เอาปืนไปยิงเคียว โดนปะน่ะ เฮ้ยแล้วมัน โอ้โหสิบวิเลยเหรอ cooldown โคตรนาน อย่าอย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามานะ เราจะเดินเข้าดงฟักทองแล้ว ฆ่ามันคุณม้า เล็ง ยิง โดนไหมนะ มันโดนไหมนะ เวละ เวละม้า ช่วยด้วย เราให้เราให้มันยิงเองดีกว่า เรายิงเดี๋ยวมันมันไม่แม่น เรายิงมันไม่แม่น ม้าแทงเอาไว้ เล็ง ยิง โอ้โห มันยังไม่ตายอีกเหรอ มันเลือดเท่าไหร่กันวะเนี่ย ไอตัวม้าค่อนข้างแทงแทงได้อยู่ค่อนข้างดีเป็นตัวล่อชั้นยอด เรียบร้อยโดนแทงเข้าไปในชายโครงนะครับ ถึงกับต้องไปหาหมอที่โรงพยาบาลกันเลยเดียวเจ้าเคียว มาเราลัดชิ่งเลยเราแบบเกมไวเลยครับ ตรงนี้เรามีเอ่อหัวหน้าชนเผ่าทำไมเราถึงมีหัวหน้าชนเผ่าเป็นฝั่งตัวเองได้วะเนี่ย <laughs> แปลกๆเรามีหัวหน้าชนเผ่าทั้งหมดห้าคน และฝั่งมันมีตัวเป็นชาวนานะครับ แล้วก็ตัวฟางแล้วก็ scarecrow นี่ตีค่อนข้างแรงนะครับ แต่ว่ามันเปราะบางมากๆ เราอาจจะเอาตัวปืนมายิงมันให้ตายอีกก็ก็ได้เลยเนี่ยเอาจริงๆแล้ว อืมได้เนี่ยปืนยิงคนละทีเนี่ยน่าจะไหว <laughs> เป็นปืนได้หมดเลยก็น่าจะได้นะ เนี่ยพอดีพอดีราคาเลย แล้วเราก็มาคุมยิง scarecrow ครับ นี่โดนพอโดนแล้วมันก็ตายเลย เราแค่ระวังอย่าโดน scarecrow เท่านั้นแหละอย่าโดนอีกา ซึ่งแม่งเล่นละ โอ้โห พวกชาวนาเราตายไวมากเลย ไม่ไหววะทุกคน เฮ้ยหรือไหววะ แป๊บนึง เรากลับไปคุมคนนี้ก่อน เร็ว รีบ cooldown มันปล่อยกามาแล้วอย่า โอ้โห ไม่ทัน มันไม่ได้อะตัวปืนทั้งหมดเลยมันไม่ได้ครับ อาจจะต้องมีตัวหลบที่คอยเอาไว้เป็นล่อแบบ ล่ออีกา ใช่ เราอาจจะเอา painter มาล่ออีกาได้นะครับ ตัวละห้าสิบบาทอะแล้วเราก็ใส่ปืนไปอีกตัวหนึ่งน่าจะไหว เราคุมปืนเหมือนเดิม เรายิง scarecrow เล็งโอเค เราไปคุมตัวอื่นต่อ เราเล็งตรงนู้นเล็งตรงนู้นเอาตัวนี้เอาตัวนี้ ยิงตัวนี้ยิงยิงยิงตัวนี้ยังไม่ได้ยิงยิงเรียบร้อยเอาว่าโอ้โหโคตรเซียนเลยว่ะเราอะ <laughs> ฝั่งมันมีเออเป็นชาวนาที่กำลังเต้นเบรกแดนซ์ <laughs> มันเต้นอะไรอะแล้วก็มีเด็กแว้นอีกสองคนแล้วก็ Scarecrow อีกแล้วเหรอเบื่อ Scarecrow จังเลยผมว่าเรามีม้า ม้าเอ้ยเดี๋ยวก่อน เรามีเป็น painter เหมือนเดิมนะครับ painter ที่จะสามารถมาจุกเอ่อ หลบ Scarecrow ได้หลบอีกาของ Scarecrow นะครับแล้วที่เหลือเราก็เอามาเป็นปืนให้หมดเลยได้มั้งเนี่ยอ่ะเป็นปืนให้หมดเลยไปเราจะคุมปืน ถึงไหมเนี่ย ยิงไม่ถึงไกลเกิน เวลาไม่เป็นไรให้มันคุมกันเองแล้วกันไม่เป็นไร Scarecrow โดนเล่นแล้ว Scarecrow โดนมาเล่นมันเหลือแค่เด็กแว้นสองคนเรียบร้อยโอ้ชนะง่ายจังโอเคตอนนี้เรามาเจอกับพวกแมดิวัลมันมี catapult สามอันแล้วก็นักธนู เป็นนักธนูที่ธนูบ้านๆนะครับซึ่งเราน่าจะใช้ได้แค่ปืนหรอ มันล็อก มันล็อกเราเอาไว้งั้นเราก็ตั้งให้ห่างๆกันหน่อยครับโอเคประมาณนี้ ลุย ยิง catapult ก่อนยิงโดนไหมน่ะ โอ้โห เฮ้ยเพื่อนยิงโดนไหมน่ะเหลือ catapult อีกกระบอกหนึ่งยิง catapult ก่อนเฮ้ยหรือแตกหมดแล้วอ๋อมันแตกหมดแล้ว catapult สวย เหลือแค่นักธนู มีคนแทงให้เราเลยเฮ้ย catapult มันยังไม่แตกเออแตกหมดแล้วทีนี้ล่ะ ทีนี้ก็ไม่น่ายากแค่ยิงให้โดน เรามีตัวแทงอยู่สองคน อะไรนี่อะไรนะแม่นปืนเองจะมายืนอยู่ใกล้ๆทำไมเนี่ยเองมีปืนเองยืนเข้ามาอยากกระแทงเขาได้ เออยิงเผาขนมันเหลือแค่ไม่กี่ตัวเท่านั้น แต่พวกนี้เป็นตัวที่แบบค่อนข้างถึกเลยสำหรับการโดนยิงธนูนะมันรับธนูได้ดีมากเลยพวกคนฟางเนี่ย นี่ไงไม้ฟาดเรียบร้อย ยังไม่หมดเหลือตัวสุดท้ายเรียบร้อยยิงโดนยิงทะลุมาและตอนนี้เราก็มีมนุษย์ฟางอีกเช่นเคยแล้วฝั่งมี ฝั่งมันมี The King ด้วยเป็นราชาที่ค่อนข้างเก่งแล้วก็มีอัศวินชั้นยอดแล้วก็พวกอัศวินหัวกระป๋องเราก็ดาวินชี เราก็ดาวินชีแทงไปเลยแล้วกัน เออแล้วก็ปืนอีกสี่คนอ่าได้อยู่ประมาณนี้มันไม่มีตัวยิงไกลปืนเราน่าจะค่อนข้างเก่งนี่ไง <laughs> พ่นกระสุนพ่นกระสุนมาดิอะไรมันจะเก่งไปกว่าดาวินชีแทงวะผมถามจริงๆเหอะ มาดิ ปั่นมัน โดนโดนปั่นล่วงไปเอามันล่วงเหวเอามันล่วงเหวโอ้ยดูมันจะล่วงแล้วมันเหลือสองตัวมันเหลือสองสามตัวเท่านั้น ดาวินชีแทงยิง มันเหลือแค่คิงมันเหลือแค่คิงรวยเอาให้มันล่วง คิงโดนปั่น เฮ้ยคิงตายยังเนี่ยโอ้โหมันโคตรถึกโอ้โหมีตัวหนึ่งเรียบร้อยเหมือนจะหายไปแล้วตัวหนึ่งหายไปไหนแล้วไม่รู้ เหลือตัวสุดท้ายล่วงตายปะ โอ้ยมันเหลือไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้มันยังไม่ตาย ไอ้ตัวนี้มันล่วงแต่มันไม่ตาย รีบฆ่ามันเรียบร้อยยิงทะลุถึงหัวใจ เกาะก็กันอะไรไม่ได้ โอ้ยเราใช้ได้แค่ปืนอีกแล้วหรอแต่เรามีคิง เฮ้ยแต่มันมันมีคิงเรามีอะไรเราก็นี่ไง วางเรียงให้มันยิงเป็นแนว ให้มันยิงเป็นแนวเดียวกันนะครับ <laughs> ยิงเป็นแนวเดียวกันมันให้ตังเรามาโคตรเยอะเลยแล้วเราสร้างได้แค่ปืนนะเนี่ย ถล่มมันโอ้ยโอ้โหเอาดิ reload โอ้โหเดี๋ยวแล้วเรายิงกันไปหมดแล้วเหรอผมว่าอย่างนี้ไม่ work ไม่ <laughs> work เอาใหม่เอาใหม่เราวางแบบมั่วๆไปเลยแล้วกัน <laughs> วางกระจายกระจายนะครับเคล็ดลับคือการวางกระจายกระจายน่าจะเป็นผลดีที่สุดสำหรับเราณตอนนี้ เรียบร้อยยิงไปแล้วหนึ่งชุดแต่เรายังมีก๊อกสองก๊อกสามคอยยิงอยู่ เอออย่างนั้น รู้สึกแปลกๆละ ไม่นะ ยิง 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 โอ้โห มันติดอะไรอ่ะผมว่าเราอาจจะไหว เราคุมสักตัวหนึ่งแล้วกัน ยิงมันเพื่อน โอ้โหไม่ไหว มันไม่ไหวอ่ะ โอ้โหมันคือมันโดนยิงไปเป็นชุดมันก็ยังไม่ตายกันสักตัว ผมขอดูเลือดผมขอเปิดเลือดหน่อยแล้วกัน <laughs> มันไม่ตายได้ยังไงวะ เฮ้ยผมว่าครั้งนี้ดูดูดีดูดี <laughs> อีกแล้วเหรอมันเพิ่งตายไปแค่ใส่สี่ตัวเองเนี่ย โอ้ด่านนี้แม่งติดโคตรนานเลย โอ้โห ไม่ไหว นี่ไงเราก็ชนะแล้วนี่ไง <laughs> นี่ไงเราก็ชนะแล้วทุกคน อย่าล่วงนะ ไอคนที่อยู่ข้างบนอ่ะอย่าล่วงเด็ดขาดผมว่าเราชนะแล้วแต่เราเราเราแค่รอทุกคนเราแค่รอ <laughs> เราแค่รอ เราแค่รอเดี๋ยวมันก็ตายไปเองนะครับผมทุกคนเนี่ยล่วงล่วงกันไปล่วงล่วงเหวกันไป นี่แหละโอ้โหหนทางชนะเราล่ะ มันเหลือแค่สองตัว เหลือแค่ตัวเดียวแล้วล่วงไป โอ้ชิตชนะ <laughs> ใช้แค่เพียงสี่ตัวเท่านั้นในการชนะโอ้โหเรา หาทางตั้งนานสุดท้ายมันทำแค่เนี้ยเออ ชนะแล้ว อะไรวะ ด่านนี้อีกแล้วเหรอผมเกลียดด่านนี้มากเลยอ่ะผมเกลียดด่าน Ancient สุดๆเลยผมไม่ชอบด่านนี้เลยอ่ะ ฝั่งมันมี ballista มีโอ้โหมี ballista อีกกระบอกหนึ่งอันนี้อะไรอ่ะ เป็นเป็นอะไร เพื่อนหมอหมอ เขาเขาเป็นอะไรไม่รู้ครับหมอเขาชัก ช่วยด้วย <laughs> โอ้ยใจเย็นพอพอพอโอ้ตรงเนี้ยม้าน่าจะได้อยู่มั้งแล้วตรงเนี้ย มีเป็น painter ไว้หลบสักหน่อยนึงอะ แล้วมีขวานสักคนหนึ่งตรงนี้และปืนอีกหนึ่งคน อ่ะประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวก่อนเราเราไปคุมปืนครับให้ให้ปืนไปยิง ballista นะ ปุ้ง เรียบร้อย ตายปะวะ ตาย แล้วเราก็รีบ รีบไปช่วยเพื่อน เรารีบไปช่วยเพื่อน เฮ้ยเสียงใครมันง้างธนูอ่ะโอเคบริษัทนั้นตายตายแล้วจริง เหลือแค่หมอนั่นเราก็ยิงเรียบร้อย อันนี้มีมิโนทอร์มีซุดด้วยเหรอ เราก็เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ double เลย ยิงมัน ถล่ม ยิงซุดก่อนได้ไหมซุดน่ากลัว ยิงซุดให้มันโดนโดน ไม่แตกไปแล้ว เฮ้ยเหมือนจะไหว เหมือนจะไหว มาดิมาดิก็มาดิ อย่ายอมแพ้อย่ายอมแพ้ ซุดเหลือหนึ่งซุดเหลือสองซุดเหลือสามอ่ะเนี่ย โอ้โหซุดมันยังไม่ตายเลยนี่หว่า ซุดมันโคตรถึก โอ้โหมันตายโคตรยาก ยังไม่ตาย ยังเหลือยังเหลืออีกสองตัว เหลือตัวท้ายปะเอ้ย มีตังค์แค่พันห้าเจอกับพวกม้าม้ากับปืนแล้วกัน โอ้โห ม้าแม่งตายอย่างไวเลยผมคิดออกแล้วงั้นเราก็ เราก็คุมม้าดิ เราก็วิ่งล่อวิ่งล่อครับ เราทำหน้าที่เป็นคนวิ่งล่อ ให้มันมาสนเรา นี่มันสนเราแล้วรอให้ปืนยิงนี่แหละเฮ้ยอย่าทำอะไรเพื่อนเราสวยเก่งมากเก่งมากเราวนเราวนอย่าให้มันแทงเราโดน อย่าให้มันแทงเราโดนเราวนอย่างนี้แหละ เร็วเพื่อนรีบยิงมัน นี่มันสูตรสูตรที่เราเคยใช้ใน เอ อาร์ บี เอส สูตรที่เราเคยใช้ในบทแคมเปญ เอ อาร์ บี เอส ทุกคน นี่แหละม้าล่อซื้อ นี่แหละถ้าเรามีม้าแล้วก็เราสามารถทำอย่างนี้ในทุกด่านเลยถ้ามันไม่มีตัวตัวยิงอ่ะ รีบๆยิงมันเวียนหัว <laughs> อ้วกจะแตกแล้ว มา โคตรดิฟเลยมาโคตรดิฟ reload และยิง มันเหลือแค่สองตัวเอ้ยเราล่วงมาแล้วเวนแล้ว ไม่ หก ยังไม่ฆ่าสักตัวหนึ่งได้ไหมคนนั้น อืม สิบ เก้าแปดเจ็ด หกเฮ้ยมันติดห้าสี่สามสอง หนึ่ง ลาละโอ้ยพอดีเกือบตายแล้วโอ้โห ทำไมมันเหนื่อยอุ้ยเรามีกองกองทัพปืนเพียบเลยตรงนี้แต่ฝั่งมันนั้นมีพวกเออ เป็น berserker แล้วก็มี brawler นะครับแล้วก็มีพวกหัวหน้าเผ่าของพวกมันผมเกลียดหัวหน้าเผ่ามันสุดๆเลย มีแต่ม้าเลยแล้วกัน อืมมีแต่ม้าไปเลยแล้วกัน โอ้ย ตรงนี้ เออแทง Berserker ให้มันตาย เราเราอย่าโดนไอ้หัวหน้าเผ่ามันตีแรงมากหัวหน้าเผ่าอ่ะ เราต้องเราต้องล่อไว้นี่แหละวนๆล่อล่อไว้ แล้วให้ตัวนักแม่นปืนเรายิงเหมือนเดิม <laughs> สเต็ปม้า สวยตอนนี้แหละมันอยู่ในค่ายกลเราแล้วมันอยู่ในค่ายกลของเรา เราแค่อย่าตายเราแค่ห้ามตายเด็ดขาดให้ตัวปืนคอยยิงเราอย่ามองไปข้างหลังดูไอ้พวก Berserker มันไม่ เฮ้ยแต่มีสิทธิ์ชนะมีสิทธิ์ชนะอยู่ มันหมดถ้ามันหมดอมตะยิงยิง อืมตายแล้วหนึ่งแล้วตัวไหนยิงเอ้ยเอาวะ เล่นด่านนี้ทำไมมันโคตรลุ้นมีวอลคิรี่ โอ้โหเล่นได้แต่ปืนอ่ะก็คนละตัวเลย อย่ายิงตัวเดียวกัน เราต้องไปช่วยฝั่งขวา สวยน่าจะไหวน่าจะได้แล้ว โอเคเหลือตัวท้าย เหลือตัวท้ายน่าจะไหวไหวแล้วเนี่ยชนะแล้ว ชนะแน่เรียบร้อย สวยแล้วในครั้งนี้เราก็เจอกับพวก Berserker พวก Headbuster แล้วก็ หัวหน้าเผ่ามันเรามี ห้าพัน มี ห้าพัน แล้วเราก็เล่นแค่อันนี้ไปเลยแล้วกันนะ แล้วก็ตัวปืนอีกนิดหน่อย เฮลิคอปเตอร์ โดนนี่ไงใครเข้ามาโดนหมดอ่ะใครเข้ามาโดนหมดอ่ะไม่รอด เฮ้ยพวก Berserker มันโดดเข้าไปใส่ตัวนักแม่นปืนเราแต่ดาวิชีแทงเราน่าจะไหวอยู่ ไหวปะวะ ถ้าถ้าโค้ดในหัวหน้าได้ก็คือน่าจะชนะ เพราะว่าตัวอื่นมันไม่น่าจะทำอะไรดาวิชีแทงได้ครับแล้วซึ่งหัวหน้ามันตายแล้วปะหัวหน้ามันยังไม่ตายต้องระวังท่าน้ำแข็งระวังท่าน้ำแข็ง หัวหน้ามันตายสวย เหลือใครเหลือตัวสุดท้ายเรียบร้อยดาวิชีแทงมันโคตรเก่งผมพูดตรงๆมันมันเก่งโคตรเลยว่ะเราเจอกับแก๊งนินจา แล้วมันก็มีอันนี้คืออะไรโชกุนป่าวะถ้าจำไม่ผิด ใช่วะไม่รู้เหมือนกันแต่เป็นได้เป็นซามูไรที่เก่งกว่าชาวบ้านเขาเฮ้ยเราก็ดาวิชีแทงไม่ดีเรามีดาวิชีแทงเราจะเล่นอย่างอื่นทำไมวะนี่เลยตรงนี้แบบคอยล่อให้มันมาล่วง เฮ้ยมันปัดกระสุนได้ ผมนึกว่าปัดมันปัดได้แค่ธนูตอนแรกอะ ไม่เป็นไรเขาเอาจริงแค่ดาวิชีแทงก็พอแล้วมั้งเนี่ย เออนี่โดนดิโดนดิโดนดิโดนโดนไป มันปัดปืนได้ปืนตอนนี้ปืนคือไร้ประโยชน์มากครับแต่แค่นี้น่าจะพอละ แค่นี้น่าจะพอละดาวิชีแทงแม่งโคตรโกงเลย ดูดิแม่งยิงมันเป็นหาฝนเลยแม่งยิงโคตรเยอะ แม่งยิงโคตรเยอะเรียบร้อยโคตรโกงดาวิชีแทงคราวนี้มันมีฮาวาชา งั้นเราต้องขี่ม้าไปฆ่ามันงั้นเราอยู่ห่างๆเลย ทหารม้า โอ้โหเห็นแล้วอยากเล่นบ้างเลยฮาวาชาเนี่ย <laughs> มันเป็นของที่ผมเคยชอบเล่นมากๆเลยแต่ตรงนี้มันเล่นไม่ได้แล้วมันไม่มีให้เล่นแล้วอะ อย่าล่วงนะม้าตัวนี้ โอ้โห เฮ้ยเหมือนเหมือนจะไหวอยู่เหมือนจะไหว เหมือนจะไหวหลบฮาวาชาให้ได้หลบได้สวยเหลือนินจาแค่ตัวเดียวแต่ม้าเรายังเหลือนินจาตัวเดียวไม่สามารถฆ่าม้าสามตัวได้แน่นอนถูกต้องไหม เยี่ยมชนะได้ยังไงก็ไม่รู้แต่ชนะมาแล้วมีตังสามพันหกร้อยห้าสิบบาทกับมีเอ่อพวกนักธนูกลอันนี้เป็นธนูที่ยิงได้แบบรัวมากเลยนะ แล้วก็มีเป็นซามูไรอีกเหมือนเดิมซามูไรเอามาพวกแบบปัดป้องพวกตัวปืนนะครับทำให้เราเล่นปืนแล้วน่าจะไม่ work โอเคผมคิดออกแล้วต้องมีตัวล่อให้มานะครับผม ตัวเอลพิวนี่แหละ ยิงมา เนี่ยขอดูความเอลพิวหน่อยดินี่เอลพิวโอ้โหแต่มันรัวเกินแต่ม้าไปแล้วมันมัน cooldown ปืนอยู่จังหวะนี้แหละจังหวะม้าเฮ้ยติดอะไรไอ้ม้าโอ้โห โคตรจะเซ็งอย่าล่วงน้ำอย่าล่วงน้ำนะ อย่าเดินติดเดินติดโอ้โหคือม้าเรามันล่วงน้ำตายไปตัวหนึ่งเลขตัวหนึ่งแม่งติดหอยหลอดอะไรก็ไม่รู้เหลือตัวเดียวแล้วต้องแบกเพื่อนแบกเพื่อน เออเอาดิวะไม่ไม่ไม่ โอ้เหลือม้าตัวเดียวแล้วตัวนี้มันติดเฮ้ยแล้วมันสู้ได้มันสู้ได้อย่าล่วงน้ำขอร้องขอร้องสวยอย่าล่วงเหวอย่าล่วงน้ำอย่าล่วงน้ำคุมคุมเองเราคุมเองเลยเราคุมเองเลยมาเลย เราก็ขอเสียบเข้าให้ โอ้โคตรเสียวมึงล่วงน้ำเลยแม่งเอ้ย เฮ้ยชนะแล้วโอ้โห โหมดเรเนซองนี่ผมบอกเลยว่ามันโคตรมันเลยว่ะ <laughs> โคตรมันแล้วมันก็โคตรลุ้น โอ้ เอาวันที่สุดเราก็ผ่านโหมดเรเนซอง มาได้แล้วในวันนี้นะครับผม <laughs> ครั้งหน้าเราจะไปสู่ยุคสมัยของโจรสลัดกันนะครับผมสำหรับวันนี้นะก็หวังว่าทุกคนจะได้รับความสนุกกันนะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ งั้นก็เอาไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้านะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีไปแล้วเจอกัน